พี่ครับ ถ้าผมจะขายบ้านนะครับ ผมจะประหยัดภาษีได้ยังไง
เวลาคุณจะขายบ้านนะครับ ตัวการเสียภาษีนะมันมีภาษีอยู่ 2 ตัว ตัวแรกคือภาษีเงินได้นะครับ ภาษีเงินได้นะคุณไม่ต้องรู้วิธีประหยัดเลย เพราะยังไงเนี่ยมันคิดจากฐานราคาราชการอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นคือภาษีเงินได้คือสิ่งที่มันจะต้องเสียตามจำนวนนั้นนะแน่นอนมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะซื้อด้วยเงินสด หรือว่า คนซื้อคุณจะกู้แบงก์มา แต่สิ่งที่คุณจะประหยัดได้คือตัวภาษีธุรกิจเฉพาะ ภาษีธุรกิจเฉพาะคือการที่คุณขายอสังหาริมทรัพย์น่ะก่อน 5 ปีถือครอง นะครับ เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดกรณีที่ลูกค้าคุณซื้อด้วยเงินสด อย่างเงี้ยคุณสามารถที่จะประหยัดภาษีธุรกิจเฉพาะได้ โดยการที่ให้คุณแจ้งนะครับ ให้เขาทำค่าใช้แยกมาเนี่ยแจ้งในราคาซื้อขายก็คือเป็นราคาเนี่ยที่ราคาราชการ นะครับ ส่วนเกินก็คุณก็แยกค่าใช้เช็คต่างหาก อันนี้คุณจะประหยัดภาษีธุรกิจเฉพาะออกไปได้ นะครับ เพราะฉะนั้นคือภาษีเงินได้ ยังไงคุณก็เสียเท่าเดิม เพราะมันคิดจากราคาประเมินราชการ นะครับ แต่ตัวที่ประหยัดได้คือตัวภาษีธุรกิจเฉพาะ หรือถ้าเกิดคุณไม่เสียภาษีธุรกิจเฉพาะ คุณต้องเสียค่าอากร ค่าอากรก็จะคิด 0.5% ของราคาซื้อขาย นะครับ คุณจะประหยัดได้เฉพาะกรณีที่คุณซื้อด้วยเงินสด นะครับ คุณถึงแยกแค่เช็คได้ แต่ถ้าเกิดลูกค้ากู้แบงก์มาซื้อ ยังไงเขากู้เต็มเท่าไหร่ คุณก็เสียค่าอากรจากราคาที่เขากู้นั้นแน่นอน ไม่มีทางที่จะลดไปได้มากกว่านี้ครับ
ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ